มีบางอย่างเกิดขึ้นในห้องฉุกเฉิน วันที่หมอทุกคนยืนยันว่าเขาไม่มีทางรอด แต่ไม่กี่นาทีต่อมาเสียงหัวใจที่ดับไปแล้วกลับมาเต้นอีกครั้ง ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น และสิ่งที่หมออรุณเห็นในวันนั้น เปลี่ยนความเชื่อของเขาไปตลอดชีวิต สงไฟสีขาวเหนือศีรษะสว่างจ้า กลิ่นยาผสมกลิ่นแอลกอฮอล์ลอยอยู่ในอากาศ เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะ ติ๊กติ๊กติ๊ก ภายในห้องฉุกเฉินมีเพียงความเร่งรีบ พยาบาลเดินสวนกันไปมา มือสั่นเล็กน้อยขณะถือถุงเลือด เสียงล้อเตียงกลิ้งครืดไปบนพื้น ชายวัยกลางคนถูกเข็นเข้ามา เสื้อเชิ้ตของเขาขาดตรงหน้าอก มีรอยเลือดบางๆติดอยู่ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้น หมออรุณมองหน้าจอเครื่องมอนิเตอร์ เส้นกราฟตรงเรียบ เงียบ ไม่มีเสียงหัวใจ เขาหันมามองภรรยาของชายคนนั้น หญิงสาวยืนตัวแข็งมือกำเสื้อแน่น น้ำตาไม่ไหลแต่แววตาเต็มไปด้วยคำถาม หมอเขาจะไม่เป็นไรใช่ไหม เสียงเธอสั่นเหมือนกำลังพูดกับอากาศ หมออรุณไม่ตอบ เขากดหน้าอกชายคนนั้นอีกครั้ง นับในใจ 1 2 3 เสียงเครื่องยังเงียบ เหมือนโลกหยุดหมุน พยาบาลอีกคนยื่นเครื่องช็อคไฟฟ้ามาให้ หมอพูดเสียงหนักแน่น ช็อคหนึ่งครั้งเตรียมพร้อม แสงไฟกระพริบวาบ ร่างชายคนนั้นกระตุก แล้วกลับมาเงียบอีก หมอถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะพูดช้าๆว่า หมดเวลาแล้ว พยาบาลค่อยๆปิดเครื่อง ภรรยาทรุดลงข้างเตียง เสียงสะอื้นเบาๆดังในห้องที่เงียบสนิท หมออรุณถอดถุงมือ เดินไปแตะไหล่เธอเบาๆ เขาไปอย่างสงบแล้วครับ หญิงสาวเงยหน้ามอง แต่ไม่พูดอะไร เพียงยื่นมือไปแตะมือของสามี เย็นเฉียบ นิ่ง แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างสั่นอยู่ใต้ผิว หมอ เธอพูดเบาๆ เมื่อกี้มือเขาขยับ หมออรุณหันกลับมา ขมวดคิ้ว เป็นไปไม่ได้ครับร่างกายอาจมีปฏิกิริยาหลังเสียชีวิต แต่ก่อนที่เขาจะพูดต่อ เสียงเครื่องมอนิเตอร์ก็ดังขึ้น ติ๊ก หมอหยุดนิ่ง พยาบาลทุกคนหันมามองหน้าจอ เส้นกราฟที่เคยเรียบ เริ่มสั่น ติ๊กติ๊กติ๊ก ชีพจรกลับมาแล้ว เสียงพยาบาลตะโกน หมออรุณไม่ลังเล สั่งการอย่างรวดเร็ว ให้ออกซิเจนเพิ่มรีบตรวจคลื่นหัวใจ มือเขาสั่นขณะจับข้อมือผู้ป่วย ความอุ่นกลับมา ชีพจรเต้นแรงขึ้น ในห้องมีเพียงเสียงเครื่องที่กลับมาทำงาน ทุกคนยืนนิ่ง ไม่มีใครพูดอะไร ชายคนนั้นลืมตาช้าๆหายใจแรง และพูดเสียงเบา ผมอยู่ไหน หมออรุณมองหน้าเขา ไม่ตอบ ในดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและไม่เชื่อ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้วงเวลาที่หัวใจหยุดเต้น แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนรู้ คือเสียงหัวใจที่กลับมาเต้นอีกครั้ง มันไม่ใช่เสียงจากเครื่อง แต่มันคือเสียงของความหวัง แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนรู้ คือเสียงหัวใจที่กลับมาเต้นอีกครั้ง มันไม่ใช่เสียงจากเครื่อง แต่มันคือเสียงของความหวัง หมออรุณยืนเงียบอยู่ข้างเตียง มือของเขายังเย็นจากความตกใจ ในหัวมีแต่คำถาม ทางการแพทย์ไม่มีคำตอบให้เรื่องนี้ ชายคนนั้นยังนอนนิ่ง แต่ดวงตาเปิดกว้าง เขามองไปที่เพดาน ราวกับกำลังมองสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณได้ยินผมไหมครับ หมอถามเบาๆ ชายคนนั้นหันช้าๆ สายตาของเขาไม่เหมือนเดิม มันนิ่งแต่เต็มไปด้วยความสงบ ผมกลับมาแล้ว เสียงเขาแผ่วราวกับลมหายใจ พยาบาลรีบโทรแจ้งแพทย์ใหญ่ ภรรยายังคงยืนมองสามีด้วยน้ำตาคลอ เธอพูดไม่ได้ ทำได้เพียงจับมือแน่นไว้ไม่ปล่อย หมออรุณพยายามรวบรวมสติ คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ ชายคนนั้นยิ้มบางๆ ผมรู้ครับแต่ไม่ใช่ที่นี่ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนหยุดหายใจ ความเงียบในห้องยิ่งหนาแน่น เขาหลับตาช้าๆ ก่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงเรียบ ตอนที่หัวใจผมหยุดผมเห็นแสง หมอมองหน้ากัน ไม่มีใครกล้าเอ่ยแทรก มันไม่ใช่แสงจากเครื่องมือ มันอุ่นและนิ่ง ผมรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ตรงนั้น แต่ไม่พูดอะไรเลย เขาหยุดหายใจลึกหนึ่งครั้ง เหมือนกำลังนึกถึงบางสิ่ง ผมพยายามเดินหนีแต่กลับรู้ว่าตัวเองเบา ไม่มีเสียงเท้าไม่มีเงา มีเพียงเสียงเดียวที่เรียกชื่อผม หมออรุณจับสมุดบันทึกไว้แน่น เสียงนั้นพูดว่าอะไร ชายคนนั้นลืมตาช้าๆ มองหมอด้วยแววตาที่ไม่ใช่ของคนเพิ่งฟื้น เขาพูดว่ายังไม่ถึงเวลา พยาบาลคนหนึ่งเผลอถอยหลัง หัวใจเธอเต้นแรงจนได้ยินในความเงียบ ผมอยากถามหมอ เขาพูดต่อ บางครั้งคนเราต้องหยุดเพื่อให้หัวใจเริ่มใหม่หรือเปล่าครับ หมออรุณเงียบ คำถามนั้นไม่ใช่ของคนไข้ แต่มันเหมือนคำถามของใครบางคน ที่เห็นโลกในมุมที่ต่างออกไป ภรรยาเดินเข้ามาใกล้ น้ำตาเธอหยดลงบนมือเขา ฉันกลัวว่าจะไม่ได้ยินเสียงคุณอีกแล้ว เขายิ้มบางๆ ผมก็กลัวเหมือนกันแต่ตอนนั้นผมไม่รู้สึกกลัวเลย หมออรุณหันไปมองหน้าจอหัวใจ ชีพจรคงที่ แรงและเป็นจังหวะ หมอยังไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ในใจลึกๆเขารู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่ตำราอธิบายได้ ในคืนนั้น หลังจากเหตุการณ์สงบลง หมออรุณเดินออกจากห้องผู้ป่วย ทางเดินในโรงพยาบาลยาวและเงียบ เสียงรองเท้ายางสะท้อนในห้องโถง ไฟฟลูออเรสเซนต์เหนือศีรษะสั่นว่าเป็นจังหวะ ลมจากเครื่องปรับอากาศเย็นจนรู้สึกถึงกลิ่นยา เขาเดินไปจนถึงหน้าต่างบานใหญ่ มองออกไปเห็นเมืองที่ยังไม่หลับ แต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความสงบประหลาด เขาหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเปิด บันทึกหน้าสุดท้ายเขียนไว้ว่า หัวใจหยุดเต้นเวลา 21:32 น.แต่ตอนนี้หัวใจนั้นยังเต้นอยู่ หมอยิ้มบางๆ แล้วปิดสมุดลง เช้าวันรุ่งขึ้น ชายคนนั้นลืมตาขึ้นพร้อมแสงแดดที่ลอดผ่านผ้าม่าน เขามองเห็นภรรยานั่งอยู่ข้างเตียง มือเธอยังจับมือเขาไว้แน่นเหมือนเดิม เมื่อคืนผมฝัน เขากระซิบเบาๆ ฝันว่ามีใครบางคนยืนอยู่ปลายเตียงยิ้มให้ ภรรยาถามว่า ใคร เขาส่ายหน้า ผมไม่รู้แต่รู้สึกเหมือนเคยรู้จัก เธอพยักหน้าเบาๆ ไม่มีคำพูดใดต่อ มีเพียงเสียงลมหายใจที่เข้ากันอย่างช้าๆ หมออรุณเดินเข้ามาในห้อง ถือแฟ้มผลตรวจอยู่ในมือ เขามองทั้งคู่และยิ้มบางๆ ผลทุกอย่างปกติดีครับ หัวใจคุณแข็งแรงกว่าที่ผมคิด ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ หมอบางทีหัวใจก็ต้องหยุดสักครั้งเพื่อเต้นใหม่อย่างมีค่า หมออรุณนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบช้าๆ ผมเริ่มเชื่อในสิ่งที่ตาไม่เห็นแล้วครับ หลังจากวันนั้น ชื่อของชายคนนั้นถูกจารึกไว้ในรายงานการแพทย์ ในฐานะผู้ป่วยที่หัวใจกลับมาเต้นเองโดยไม่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ แต่สำหรับหมออรุณ มันไม่ใช่แค่รายงาน มันคือรอยร้าวในกรอบความเชื่อเดิมๆ ที่ทำให้เขาเริ่มมองชีวิตด้วยสายตาใหม่ หลายวันผ่านไป ชายคนนั้นได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล ภรรยาเขามารับด้วยรอยยิ้มที่ซ่อนความเหนื่อย ท้องฟ้าวันนั้นสีเทาอ่อนมีลมอุ่นๆพัดผ่านทางเดิน ขอบคุณนะครับหมอ ชายคนนั้นพูดช้าๆก่อนจะโค้งศีรษะ หมออรุณยิ้ม ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณที่ทำให้ผมไม่ลืมว่าชีวิตคือปาฏิหาริย์ เมื่อทั้งคู่เดินออกไป หมออรุณยืนนิ่งอยู่ที่หน้าต่าง มองดูเงาของพวกเขาค่อยๆเล็กลง จนหายไปในฝูงคนในค่ำคืนนั้น ชายคนนั้นกลับมาถึงบ้าน บ้านไม้สองชั้นที่ตั้งอยู่ชานเมือง กลิ่นฝนยังคงติดอยู่ในอากาศ เขาเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น แสงไฟสีนวลสะท้อนบนพื้นไม้ บนโต๊ะมีกล่องของขวัญเล็กๆวางอยู่ ภรรยาเดินมาพร้อมรอยยิ้ม ของขวัญต้อนรับกลับบ้าน เขาเปิดกล่องออก ข้างในมีนาฬิกาพกเรือนเก่า เครื่องหมายบอกเวลาหยุดอยู่ที่ 21:32 น.เขาหยุดนิ่ง นั่นคือเวลาที่หมอบันทึกไว้ตอนหัวใจของเขาหยุดเต้น มันหยุดตั้งแต่วันที่คุณอยู่ในโรงพยาบาล ภรรยาอธิบาย ฉันเก็บไว้เพราะคิดว่ามันคือสัญญาณบางอย่าง เขามองนาฬิกา นิ่ง เหมือนฟังเสียงจากมัน คืนนั้นเขานอนไม่หลับ เสียงนาฬิกาในห้องเงียบผิดปกติ เหมือนเวลาหยุดจริงๆ เขาหลับตา แล้วจู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีแสงอุ่นลอดผ่านเปลือกตา แสงนั้นไม่แรงแต่สว่างพอจะมองเห็นภาพลางๆ ภาพของชายในชุดขาว ยืนอยู่ปลายเตียง ยิ้มให้เขาอีกครั้ง ชายคนนั้นไม่พูดอะไร เพียงพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะชี้ไปที่หน้าอกของเขาเอง ตรงตำแหน่งหัวใจ แล้วภาพนั้นก็หายไป เขาลืมตาขึ้น หัวใจเต้นแรง เหงื่อซึมทั่วตัว แต่กลับรู้สึกสงบอย่างประหลาด เขามองไปที่นาฬิกาพกบนโต๊ะ เข็มวินาทีกลับมาเดินอีกครั้ง ตอนเช้า เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ภรรยาฟัง เธอนิ่งไปนานก่อนจะจับมือเขาแน่น บางทีสิ่งที่คุณเห็นอาจเป็นคนที่ยังไม่จากไปจริงๆ เขายิ้ม หรือบางทีอาจเป็นคนที่อยากให้ผมใช้ชีวิตต่อให้ดีที่สุด หลายเดือนต่อมา เขากลับไปเยี่ยมโรงพยาบาล ถือกล่องนาฬิกาพกเรือนนั้นไปด้วย หมออรุณยังอยู่เวรในวันนั้น หมอครับจำผมได้ไหม หมอยิ้ม จะลืมได้ยังไงล่ะครับคนที่ทำให้ผมเริ่มเชื่อในสิ่งที่ตาไม่เห็น เขายื่นนาฬิกาให้หมอ ผมอยากฝากไว้ที่นี่ให้มันอยู่ในที่ที่มีชีวิตเกิดขึ้นทุกวัน หมอมองนาฬิกา เห็นเข็มเดินอย่างเงียบสงบ เวลาแสดง 7:07 น.มันเดินได้อีกครั้งหลังจากวันนั้นครับ ชายคนนั้นพูดช้าๆ เหมือนมันอยากเตือนผมว่าทุกลมหายใจมีค่าเกินกว่าจะปล่อยให้ผ่านไปเฉยๆ หมออรุณยิ้ม ในใจของเขารู้ดีว่าบางสิ่งไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ ขอแค่ได้ รู้สึกก็เพียงพอ วันนั้นก่อนเขากลับ ชายคนนั้นเดินผ่านทางเดินเดิม เสียงเครื่องมอนิเตอร์ดังเป็นจังหวะ เด็กคนหนึ่งวิ่งผ่านไปพร้อมเสียงหัวเราะ เขาหยุดมอง หัวใจเต้นช้าแต่มั่นคง เหมือนเครื่องดนตรีที่เพิ่งถูกปรับเสียงใหม่ และในความเงียบนั้น เขาได้ยินเสียงเบาๆ เหมือนเสียงจากที่ไกลแสนไกล ขอบคุณที่ยังเลือกจะอยู่ เขาหันไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงแสงแดดยามบ่าย ที่ลอดผ่านกระจก ตกกระทบตรงหน้าอกเขา ตรงหัวใจที่เคยหยุดเต้น หลายเดือนหลังจากวันนั้น ชายคนนั้นใช้ชีวิตเรียบง่าย เขาตื่นเช้าดูพระอาทิตย์ขึ้น รดน้ำต้นไม้หน้าบ้านทุกวัน เสียงนกในยามเช้าทำให้เขารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองอีกครั้ง ทุกสิ่งรอบตัว ดูเหมือนเดิม แต่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รอยยิ้มของภรรยา เสียงหัวเราะของเด็กในละแวกบ้าน กลิ่นข้าวสุกในครัว ทุกอย่างกลายเป็นของขวัญที่เขาไม่เคยเห็นค่ามาก่อน บางคืน เขายังคงนั่งมองนาฬิกาพกเรือนเดิม เข็มยังคงเดิน แต่ในใจเขาไม่ได้วัดเวลาอีกแล้ว เขาวัดความหมายของแต่ละนาทีแทน บางครั้งเขากลับไปที่โรงพยาบาล ถือกล่องขนมเล็กๆไปฝากหมออรุณ ทั้งคู่จะนั่งคุยกันสั้นๆ ไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์ แต่เป็นเรื่องธรรมดา เรื่องคนไข้ใหม่ เรื่องอากาศ เรื่องชีวิต หมออรุณมักพูดว่า ตั้งแต่วันนั้นผมเริ่มฟังเสียงหัวใจคนไข้ ไม่ใช่แค่ด้วยหูแต่ด้วยใจ ชายคนนั้นยิ้ม แล้วหมอได้ยินอะไรบ้างครับ หมอตอบเบาๆ เสียงเดียวกับที่คุณเคยได้ยินในคืนนั้น เสียงของชีวิตที่ยังไม่ยอมแพ้ ทั้งสองหัวเราะเบาๆ แต่ในแววตาเต็มไปด้วยความเข้าใจที่ลึกกว่าคำพูด เย็นวันหนึ่ง ขณะพระอาทิตย์กำลังตก เขาเดินออกไปที่ระเบียง ลมพัดใบไม้ไหวเบาๆ แสงสุดท้ายของวันตกกระทบที่นาฬิกาพกบนโต๊ะ เขาหยิบมันขึ้นมา มองดูเข็มที่เดินอย่างมั่นคง และพูดกับตัวเองว่า ทุกวินาทีที่ได้อยู่คือปาฏิหาริย์ เขายิ้ม หลับตา สูดลมหายใจลึกๆ เสียงหัวใจเต้นชัด หนึ่งครั้ง สองครั้ง และยังคงเต้นต่อไป ในขณะเดียวกัน ที่อีกมุมหนึ่งของโรงพยาบาล หมออรุณยืนมองพระอาทิตย์ตกจากหน้าต่างชั้น10เขาจำวันนั้นได้ชัดเจน วันที่เขาไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น แต่กลับต้องยอมรับว่าบางสิ่งมีอยู่จริง เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า สีทองอมส้มแตะขอบตา แสงสุดท้ายกระทบกระจกจนสะท้อนเหมือนประกายหัวใจ หมอพึมพำกับตัวเองเบาๆบางครั้งการรักษาที่ดีที่สุดไม่ใช่ยาที่อยู่ในมือหมอ แต่คือความเชื่อในสิ่งที่เรียกว่าชีวิต และในความเงียบนั้น มีเสียงหนึ่งดังขึ้นในใจเขา เสียงเดียวกับที่คนที่เคยได้ยิน ขอบคุณที่ยังเชื่อ หมอหลับตา ยิ้มบางๆปล่อยให้ลมเย็นพัดผ่านเสื้อกาวสีขาว เสียงเครื่องวัดชีพจรจากห้องข้างๆดังขึ้นเป็นจังหวะ ช้าๆมั่นคง และเต็มไปด้วยชีวิต ภาพสุดท้ายคือพระอาทิตย์ตกที่กลายเป็นแสงอบอุ่น สาดลงบนหน้าต่างโรงพยาบาล สะท้อนเงาของหมอ และเสียงหัวใจของใครหลายคน ที่ยังคงเต้นต่อไป คืนนั้นหมออรุณกลับถึงบ้านช้ากว่าปกติ ท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงแสงไฟถนนที่ส่องลอดผ่านม่านหน้าต่าง เขานั่งลงที่โต๊ะทำงาน เปิดสมุดบันทึกเล่มเดิม หน้าที่เคยเขียนว่า หัวใจหยุดเต้นเวลา 21:32 น.แต่ในหน้านั้น เขาเติมอีกหนึ่งบรรทัด หัวใจกลับมาเต้นเวลาไม่ระบุ เขามองประโยคนั้นอยู่นาน ก่อนจะเขียนต่อด้วยลายมือที่มั่นคง บางสิ่งไม่ต้องมีเวลา เพราะมันอยู่เหนือเวลา ลมเย็นพัดผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง กระดาษบางๆสั่นไหวเบาๆ เขาหลับตา ปล่อยให้เสียงลมปะทะใบไม้กลายเป็นเสียงแห่งความสงบ ในความเงียบนั้น เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ใกล้ๆ ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งเฝ้ามองด้วยรอยยิ้ม เขาเปิดตา มองนาฬิกาบนผนัง เข็มชั่วโมงชี้ที่เลข9เข็มนาทีเดินช้าๆ แต่มั่นคง เขาพูดกับตัวเองเบาๆ ชีวิตก็เหมือนนาฬิกา ไม่ว่าจะหยุดกี่ครั้งมันก็ยังมีค่าหากเรากลับมาเดินต่อ เช้าวันต่อมา แสงแดดยามรุ่งสางส่องลอดผ่านม่านห้อง หมออรุณเดินเข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง เสียงเครื่องมือ เสียงคนไข้ เสียงชีวิตกลับมาล้อมรอบเขาอีกครั้ง เขาเดินผ่านห้องที่เคยเกิดเหตุวันนั้น ห้องหมายเลข9ภายในห้องว่างเปล่า เตียงถูกจัดเรียบร้อย เครื่องมือสะอาด แต่ยังคงมีกล่องนาฬิกาพกเรือนหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะหัวเตียง เขาหยิบมันขึ้นมาเบาๆ เข็มยังคงเดินอย่างเงียบงัน เขายิ้ม ก่อนจะวางมันกลับไว้ที่เดิม เหมือนฝากความทรงจำไว้กับที่แห่งนี้ ในขณะเดียวกัน ชายคนนั้นผู้ที่ครั้งหนึ่งหัวใจเคยหยุด กำลังยืนมองท้องฟ้าอยู่ที่สวนหลังบ้าน เขายกมือขึ้นแตะหน้าอกเบาๆใต้ฝ่ามือมีเสียงเต้นเป็นจังหวะ ขอบคุณนะเขาพูดกับตัวเอง ที่ไม่ยอมแพ้ต่อแสงสุดท้ายวันนั้น เขาเดินไปที่ต้นไม้เล็กๆที่ปลูกไว้หลังจากกลับจากโรงพยาบาล มันเริ่มแตกยอดใหม่ สีเขียวสดใส เขานั่งลง มองดูใบไม้ไหวตามแรงลม และหัวเราะเบาๆทุกอย่างเติบโตได้อีกครั้งถ้าเรายังมีชีวิต ในเวลาเดียวกัน หมออรุณมองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าวันนั้นเต็มไปด้วยเมฆสีทอง เขาไม่รู้ว่าชายคนนั้นอยู่ที่ไหน แต่ในใจกลับรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่แค่มีลมหายใจ แต่มีชีวิตอยู่จริงๆเขาหยิบปากกาขึ้นมาอีกครั้ง เขียนประโยคสุดท้ายในบันทึกเล่มนั้น ปาฏิหาริย์อาจไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อให้เราเชื่อในความตายที่พ่ายแพ้ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อให้เรากลับมาเชื่อในชีวิตที่ไม่เคยหายไปไหนเลย เขาวางปากกา ยิ้มบางๆและปิดสมุดเล่มนั้นลง เสียงหัวใจของเขายังคงเต้น ไม่ดัง แต่มั่นคง เหมือนคำสัญญาเงียบๆระหว่างหมอกับชีวิต ว่าต่อให้โลกจะซับซ้อนแค่ไหน เขาก็จะยังเชื่อในสิ่งที่ตาไม่เห็น เชื่อในปาฏิหาริย์ ที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่หัวใจเต้น เวลาผ่านไปหลายปี โรงพยาบาลแห่งนั้นยังคงอยู่ ห้องหมายเลข9ยังคงเงียบ แต่มีบางสิ่งเปลี่ยนไปอย่างที่ไม่มีใครสังเกต ทุกเช้า เมื่อแสงแดดส่องลอดผ่านหน้าต่าง เสียงเครื่องวัดชีพจรในห้องนั้น จะดังเป็นจังหวะอ่อนๆแม้ไม่มีคนที่คนใดอยู่ในเตียงนั้น บางคืน พยาบาลที่เข้าเวรดึก แล้วว่าได้ยินเสียงหัวใจเต้นช้าๆมาจากมุมห้อง เสียงนั้นไม่ดัง แต่เต้นเป็นจังหวะคงที่ เหมือนเสียงที่บอกว่ายังมีชีวิต ไม่มีใครอธิบายได้ แต่ไม่มีใครกลัว เพราะทุกครั้งที่ได้ยินเสียงนั้น ห้องทั้งห้องจะอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด หมออรุณได้เลื่อนตำแหน่ง เขากลายเป็นผู้อำนวยการฝ่ายแพทย์ แต่ในโต๊ะทำงานของเขา ยังมีสมุดบันทึกเล่มเก่าเล่มเดิม ที่หน้าสุดท้ายเขียนไว้ว่า บางสิ่งไม่ต้องมีเหตุผลแค่มีความหมายก็พอ ในวันครบรอบ5 ปีของเหตุการณ์นั้น ชายคนนั้นกลับมาที่โรงพยาบาล ถือดอกไม้สีขาวในมือ เขาเดินไปที่ห้องหมายเลข9เปิดประตูอย่างช้าๆแสงแดดบ่ายส่องเข้ามาเต็มห้อง ฝุ่นลอยอยู่ในอากาศเหมือนละอองแสง เขาวางดอกไม้ไว้บนโต๊ะหัวเตียง แล้วพูดเบาๆว่า ผมยังอยู่และยังขอบคุณ เขายืนอยู่นาน ก่อนจะหันไปมองผนังด้านหนึ่ง ที่มีนาฬิกาแขวนไว้ เข็มยังคงเดิน แสดงเวลา 21:32 น.เขายิ้ม และพูดกับมันราวกับพูดกับเพื่อนเก่า เวลานั้นคือช่วงที่ผมได้ตายและได้เกิดใหม่ในชีวิตเดียวกัน หมออรุณเปิดประตูเข้ามา ทั้งสองสบตากัน ไม่มีคำพูด แต่มีรอยยิ้มที่สื่อได้มากกว่าภาษาใดในโลก หมอพูดช้าๆหัวใจของคุณยังเต้นดีนะ ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆมันเต้นเพราะมันรู้ว่ายังมีคนเชื่อในมันครับ ทั้งคู่ยืนมองแสงแดดที่ส่องผ่านหน้าต่าง แสงนั้นอุ่น แต่ไม่แสบตา เหมือนความทรงจำที่เจ็บปวดแต่สวยงาม เสียงเครื่องวัดชีพจรดังขึ้นอีกครั้ง ติดจะติดติด เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจน ราวกับหัวใจของโลกกำลังเต้นตาม หมออรุณพึมพำเบาๆมันยังอยู่เหมือนวันนั้นเลย ชายคนนั้นพยักหน้า เพราะปาฏิหาริย์ไม่เคยหายไปไหนหรอกครับหมอ ทั้งสองคนยืนอยู่ในห้องนั้นเงียบๆปล่อยให้เสียงหัวใจจากเครื่องมือ กลายเป็นเสียงแห่งความหวัง และในแสงสุดท้ายของวันนั้น หมออรุณเงยหน้ามองท้องฟ้า พูดกับตัวเองเบาๆว่า ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในชีวิต มันเกิดขึ้นทุกครั้งที่เรายังมีหัวใจให้เต้นต่อไป แสงแดดสุดท้ายตกกระทบผนัง สะท้อนเป็นเงาของชายสองคน หนึ่งคือหมอ หนึ่งคือคนไข้ แต่ในเงานั้นไม่มีความแตกต่างอีกต่อไป มีเพียงสองหัวใจ ที่เชื่อในสิ่งเดียวกัน ว่าชีวิตคือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นใหม่ทุกวัน เมื่อแสงสุดท้ายของวันค่อยๆละลายไปกับท้องฟ้า เสียงเครื่องวัดชีพจรในห้องเงียบลง เหลือเพียงเสียงหัวใจของชายคนนั้น ที่เต้นอย่างมั่นคงสม่ำเสมอ หมออรุณยืนมองเขาอยู่เงียบๆไม่มีคำพูดใดอีกต่อไป เพราะทั้งสองเข้าใจแล้วว่า ปาฏิหาริย์ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ บางครั้งมันคือการได้มีชีวิตต่อเพียงอีกหนึ่งวัน ชายคนนั้นยกมือลูบหน้าอกตัวเอง ยิ้มบางๆแววตาเต็มไปด้วยความสงบ ผมไม่รู้ว่าผมยังมีเวลาอีกเท่าไหร่ เขาพูดเบาๆแต่ผมรู้ว่าทุกวินาทีจากนี้ผมจะมีชีวิตอยู่จริงๆหมออรุณพยักหน้า และผมจะรักษาทุกหัวใจด้วยความเชื่อว่าไม่มีชีวิตไหนไร้ค่า ทั้งคู่สบตากัน ในความเงียบนั้นมีเพียงเสียงหัวใจเต้นประสานกัน ช้าอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหมาย แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องลอดผ่านหน้าต่าง กลายเป็นแสงทองอ่อนที่โอบทั้งสองไว้ เหมือนจักรวาลกำลังยิ้ม และในวินาทีนั้น หมออรุณรู้ ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดขึ้นในห้องผ่าตัด ไม่ใช่จากเครื่องมือ แต่เกิดขึ้นในใจของคนที่ยังเชื่อในชีวิต เขาหลับตา ปล่อยให้ลมหายใจอุ่นไหลผ่าน ได้ยินเพียงเสียงหัวใจเต้น หนึ่งครั้ง สองครั้ง และทุกครั้งคือการเริ่มต้นใหม่ ปาฏิหาริย์ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันคือธรรมชาติที่ยังทำให้หัวใจของเราเต้นได้อย่างมีความหมาย ภาพสุดท้ายค่อยๆมืดลง เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นเบาๆ ก่อนเสียงบรรยายสุดท้ายจะดังขึ้นว่า ตราบใดที่หัวใจยังเต้น ชีวิตก็ยังมีปาฏิหาริย์เสมอ